ครับผมวันนี้มีตัว3ดาวมารีวิวนะครับผมนะ4ดาว สถิติการลบทั้งหมดนะครับ รวมกันแล้วนะครับ สถิติการลบทั้งหมดนี่ 17,000 กว่าๆนะครับ 17,000 กว่าๆครับ kill death 680,000นะครับ ตาย death นี่ 250,000นะครับ ไม่ใช่ตัวปั๊มนะครับตัวนี้ headshot 46% point ในตัวอยู่ 81,000นะครับ มี cash เหลืออยู่ 70ครับ point ในตัว 80,000 กว่า ดูอาวุธครับ อาวุธนะครับ หลักๆนี่อาร์คคิดครบนะครับผมนี่อาร์คครับ นี่7วัน อันนี้คิดถาวรครับผม อันนี้22ชั่วโมงครับ อีกกาน่าซาลีสไนครับสไนเขียว ตัวนี้มีทั้ง ชีเทค M200 และบาเลตนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ ปืนอาจจะพังนิดนึงนะครับ พังอย่างนิดอย่างนั้นหน่อยแต่เงินเยอะมากครับ ซ่อมนิดเดียว ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเจ้าของตัวไม่ซ่อม นี่ครับ พกนะครับผมพกโม่ก๊อกพกบอมครบหมดนะครับ พกคู่ นี่ครับ ดูตัวละครครับ ตัวละครนะครับ เบเล่นี่5ใบน่าจะฉายาน่าจะครบทุกช่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแข่งนะครับรูปเซเยสครับเอสเทล9ชั่วโมงครับ2ชิ้น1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 ชิ้น อันนี้1ชิ้นครับ ดูฉายาครับ ฉายาครบทุกช่องครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยัน step 2ครับ เอาเมลกับพาสเมลไปเปลี่ยนเป็นของตัวเองได้หมดเลยครับผม